ท่านผู้ชมเคยมีอาการอย่างนี้ไหมคะ ท้องอืดท้องเฟ้อหลังจากทานอาหารนะคะ ลักษณะอย่างนี้หมายถึงว่าอาหารยังไม่ย่อยหรือย่อยไม่ทันนะคะ อาจจะเกิดจากทานอาหารเสร็จปั๊บดื่มน้ำทันที ก็จะเกิดอาการเหล่านี้คือลมอยู่ในช่องท้อง เพราะฉะนั้นถ้าฝึกโยคะก็จะมีประโยชน์ต่อการขับลมในช่องท้องเช่นกันนะคะ ซึ่งมีคนส่งคำถามมามากมายเหลือเกินว่าเราจะมีวิธีการช่วยตัวเองได้โดยที่ยังไม่ต้องใช้ยาด้วยการทำท่าฝึกโยคะเหล่านี้เพื่อขจัดลมในช่องท้องอย่างไร วันนี้เราขอนำเสนอนะคะ 3 ท่าค่ะ ง่ายมาก แต่ละท่าก็จะลีลาต่างกันนะคะ แต่ขอเตือนว่าในขณะที่ท่านผู้ชมได้ฝึก ขอให้ฝึกอย่างระมัดระวังฝึกช้าๆ และฝึกร่วมกับลมหายใจเข้าออกด้วยค่ะ ท่าที่1นะคะ เราเรียกว่าท่าเข่าถึงอก จะอยู่ในลักษณะนอนหงายนะคะ แต่มีข้อแม้ว่าเวลาที่ท่านผู้ชมได้ฝึก ขอให้ใส่ใจเรื่องการหายใจนะคะ ลมหายใจเข้าท้องจะพอง ลมหายใจออกท้องจะยุบ อันนี้เป็นหลักการที่ถูกต้องมากๆนะคะ ในชีวิตประจำวันของเราก็เช่นกันค่ะนะคะ เราเริ่มกันที่นอนเท้าชิดแบบนี้นะคะ ให้งอเข่าข้างซ้าย หายใจเข้าค่ะ สองมือประคองเข่านะคะ หายใจออกนะคะ เขม่วท้องและออกแรงกดเข่าให้แนบอกลึกๆแบบนี้ค่ะ เราอาจจะค้างไว้อย่างนี้สัก 3 วินาทีก็ได้นะคะ หายใจเข้ายืดขาซ้ายขึ้นตรง หายใจออกวางขาซ้ายลง เห็นไหมคะ เข้ากับจังหวะลมหายใจทุกครั้งนะคะ ในขณะที่เคลื่อนไหวอย่างนี้ก็อย่าเกร็งกล้ามเนื้อนะคะ พยายามให้ทำกล้ามเนื้อแบบสบายๆ สัมพันธ์กับลมหายใจค่ะ อีกครั้งนะคะ งอเข่าสองข้างขึ้น หายใจเข้า มือประสานกันนะคะ หายใจออกเขม่วท้องและกดเข่าลง แบบนี้ หายใจเข้ายืดขาสองข้างขึ้นตรงนะคะ เวลาลงนะคะสำหรับคนที่มีกำลังหน้าท้องไม่พอให้ลงทีละข้างแบบนี้ค่ะ วางขาลงทีละข้าง หายใจออกนะคะ งอเข่าข้างซ้าย งอเข่าข้างขวา และงอเข่าสองข้างพร้อมกัน เรานับเป็น1ครั้งนะคะ ท่านผู้ชมสามารถที่จะฝึกได้อย่างน้อย2ครั้ง 3 ครั้ง 4 ครั้ง ไม่น่าเกิน 5 ครั้งค่ะนะคะ ขอให้ฝึกอย่างสม่ำเสมอ ฝึกช้าๆ จะได้ประโยชน์ต่อการขับลมออกจากกระเพาะอาหารและลำไส้ค่ะท่าที่2นะคะ เราเรียกว่าท่ายืนก้มตัวจะอยู่ในลักษณะยืนนะคะ แต่ประการแรกครูจะมีอุปกรณ์เพื่อเสริมในการฝึกให้รู้สึกสบายตัวขึ้นนะคะ ขอแนะนำเป็นบล็อกโยคะแบบนี้ซึ่งหาซื้อไม่ยากนะคะ ยืนเปิดเท้าห่างประมาณ1ฟุตครึ่งค่ะ1ฟุตครึ่งนะคะ และวางบล็อกแบบนี้ ไว้ที่ปลายเท้าค่ะอย่าลืมนะคะหายใจเข้าท้องพองหายใจออกท้องยุบเช่นเดิมนะคะเราดึงกระดูกสันหลังขึ้นให้ตรงตรงแต่ไม่เกร็งนะคะหัวไหล่ตรงแบบนี้หัวไหล่ตรงกับข้อต่อสะโพกด้วยนะคะ ยกแขนสองข้างขึ้นเหนือศีรษะค่ะ แล้วยืดกระดูกสันหลังหายใจเข้าลึกๆนะคะดึงกระดูกสันหลังขึ้นตรงค่ะ หายใจออกนะคะให้ท่านผู้ชมสังเกตตรงนี้นะคะเขม่วท้องแล้วค่อยๆม้วนตัวลงค่ะ หลังจะโค้งขึ้นนะคะห้อยศีรษะลงค่ะแล้ววางมือลงไปที่บล็อกเอามือกดบล็อกนะคะให้แขนตรงปล่อยศีรษะลงห้อยศีรษะลงแบบนี้สบายๆนะคะขณะนี้ท้องหดอยู่นะคะหลังจะโค้งขึ้นอย่างนี้นะคะเข่าก็เกร็งเอาไว้ด้วยค่ะระหว่างนี้นะคะให้โฟกัสหรือสร้างสมาธิอยู่ที่หน้าท้องนะคะ หายใจเข้าท้องพอง นะคะหายใจออกท้องยุบหดท้องเข้าไปค่ะดูมือครูนะคะหายใจเข้าท้องพองค่ะมือจะขยายออกนะคะ หายใจออกเขม่วท้องมือก็จะหดเข้าไปค่ะลึกๆประมาณ3ครั้ง5ครั้ง8ครั้งหรือได้ถึง10ครั้งค่ะจากนั้นนะคะเมื่อครบเวลาปล่อยศีรษะอย่างสบายๆนะคะ หายใจเข้าม้วนกระดูกสันหลังขึ้นท่ายืนโดยที่ไม่ต้องยกแขนค่ะ แบบนี้ และคลายนะคะในกรณีที่ท่านผู้ชมไม่สามารถจะหาอุปกรณ์แบบนี้ได้นะคะครูจะหาให้มีตัวเลือกคือเราจะใช้เก้าอี้ซึ่งอาจจะง่ายนะคะให้ลองดูนะคะว่า วิธีการเหมือนเดิมค่ะวางเก้าอี้ไว้ น่าจะ ห่างจากปลายเท้าประมาณ1ฟุตก็ได้นะคะแบบนี้ อยู่ในลักษณะเดิมดึงกระดูกสันหลังขึ้นตรงนะคะยกแขนสองข้างขึ้น แล้วยืดกระดูกสันหลังตรงๆหายใจเข้าลึกๆนะคะ ขณะเดียวกันผ่อนลมหายใจออกเขม่วท้องและโน้มลำตัวค่ะโค้งลำตัวค่ะเอาฝ่ามือวางบนเก้าอี้ กดนะคะใช้มือกดเก้าอี้ไว้นะคะปล่อยศีรษะลงสบายๆค่ะ แบบนี้นะคะ คำว่าปล่อยศีรษะลงก็ต้องไม่เกร็งคอนะคะแล้วเริ่มต้นหายใจเข้าท้องพอง หายใจออกท้องยุบสังเกตมือครูนะคะแบบนี้นะคะ2ครั้ง3ครั้ง5ครั้งจนถึง10ครั้ง เมื่อคลายท่าอย่าลืมนะคะปล่อยศีรษะอย่างสบายเขาเรียกว่าม้วนกระดูกสันหลังขึ้นหายใจเข้ากลับคืนค่ะแบบนี้สู่ท่าตรง และผ่อนหายใจออกคลาย ท่าที่3เราเรียกว่าท่านั่งก้มศีรษะนะคะคุณแนะนำว่าถ้าผู้ที่ไม่มีปัญหาหัวเข่านะคะไม่มีปัญหาที่หัวเข่าปวดเข่าเข่าเสื่อมอะไรเหล่านี้สามารถที่จะอยู่ในท่านั่งทับส้นแบบนี้ได้แต่ถ้าเผื่อเกิดมีกระดูกเท้าที่สูงอาจจะนั่งแล้วไม่สบายก็มีทางเลือกอีกนะคะใช้ผ้านั่งบนผ้าเลยนะคะให้ข้อเท้าฝ่าเท้ามันอยู่บนผ้าจะได้ไม่มีอาการเจ็บนะคะ แล้วก็เปิดเข่าห่างเล็กน้อย นะคะ ถ้าเริ่มต้นเลยนะคะเป็นแม่แบบเลยจะอยู่ในลักษณะอย่างนี้นิ้วมือประสานกันไว้ด้านหลังค่ะ ยืดหลังตรงๆนะคะอย่าลืมอีกเช่นกันค่ะหายใจเข้าท้องพองหายใจออกท้องยุบเมื่อบอกลมหายใจออกให้เขม่วท้องนิดๆนะคะเป็นการกระตุ้น ลมในช่องท้องนวดลำไส้ค่ะ ยืดกระดูกสันหลังตรงนะคะหายใจเข้าลึกๆหายใจออกค่อยๆก้มตัวลงไปด้านหน้าขณะเดียวกันยกแขนขึ้นนะคะหดท้องเข้าไปหายใจออกนะคะหน้าผากจะวางบนพื้นดันแขนขึ้นแบบนี้และค้างท่าไว้ค่ะ ในขณะค้างท่านะคะหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆ1รอบ หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆ2รอบค่ะ หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆ3รอบจากนั้นนะคะเงยหน้านิดนึงค่ะสูดลมหายใจเข้ากลับคืน และหายใจออกคลาย ก็มีทางเลือกอีกสำหรับผู้ที่มีข้อจำกัดร่างกายนั่นคือหน้าท้องใหญ่ต้นขาใหญ่นะคะไม่สามารถที่จะก้มตัวลงมาจนหน้าผากสัมผัสพื้นได้เราใช้หมอนนะคะวางไว้ด้านหน้าใช้มือจับสายรัดนะคะไว้ด้านหลังแล้วก็พยายามขยับมือให้ชิดกัน นะคะจับไว้หลวมๆเปิดหัวเข่าห่างนะคะถ้าหน้าท้องใหญ่ ยืดหลังตรงนะคะเช่นเดียวนะคะหายใจเข้าลึกๆหายใจออกเขม่วท้องแล้วก้มตัวมาค่ะให้หน้าผากวางที่พื้นที่หมอนนะคะแล้วก็ดันแขนเพราะนั้นเมื่อติดต้นแขนเรามีเชือกช่วยเชือกจะสามารถเป็นแรงให้ดันได้ดีขึ้นนะคะเวลาคลายก็เงยหน้าเหมือนเดิมค่ะหายใจเข้ากลับตัวขึ้น แล้วก็หายใจออกคลาย นะคะเพราะฉะนั้นในท่านี้ถือว่าเป็นท่าที่ง่ายมากสำหรับที่ท่านผู้ชมจะฝึกเองได้แต่ก็อีกค่ะข้อแม้ของแต่ละคนคือข้อจำกัดร่างกายของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะเมื่อเรามีทางเลือกแบบนี้แล้วก็ยังทำแล้วรู้สึกไม่สบายตัวจึงเปลี่ยนเป็นท่ายืนค่ะ แล้วก็มือจับเชือกไว้ด้านหลังนะคะซึ่งครูคิดว่าน่าจะง่ายสำหรับคนที่มีข้อจำกัดมากๆเลยนะคะหายใจเข้าลึกๆหายใจออกนะคะเขม่วท้องเช่นเดิมและโน้มตัวลงค่ะขณะเดียวกันดันแขนขึ้นนะคะแล้วก็ค้างท่าค่ะหายใจเหมือนเดิมค่ะเข้าท้องพองออกท้องยุบให้ได้3รอบลมหายใจ และกลับคืนเงยหน้านิดๆสูดลมหายใจเข้า กลับคืนท่าตรงค่ะ แบบนี้ก็คิดว่าน่าจะสบายสำหรับคนที่มีข้อจำกัดมากๆเช่นเคยผ่าตัดเข่ามาแล้วนะคะหมอห้ามนั่งขัดสมาธิหมอห้ามนั่งทับส้น นะคะเพราะฉะนั้นท่ายืนปลอดภัยที่สุดค่ะ
ฝึกเหนื่อยแล้ว พักเก็บเสื่อกันก่อนจ้า
มีครั้งไหนที่ทำแล้วแบบเลอเลยไหมคะครู
มีค่ะมีทั้งข้างบนและข้างล่าง ข้างบนคือเลอข้างล่างคือผายลมซึ่งมันเป็นเรื่องของธรรมชาติเมื่อเราทำอย่างนี้แล้วเราก็หันหน้าไปทางคนอื่น เขาก็จะได้ไม่รู้ว่านี่คือเรา
แล้วเรื่องอาหารการกินนะคะถ้าแบบ
ค่ะข้อถ้ายังกินอย่างนี้นะคะที่กินอยู่นะคะไขมันพอกพูนกินของทอดของร้อนนะคะกินน้ำแข็งมากๆกินน้ำทันทีหรือกินชาไข่มุกทันทีหลังจากมื้ออาหาร ทำไปให้ตายก็ไม่ได้ประโยชน์